ผมอยู่ในโหมดออนไลน์นะครับตอนนี้เขาทำอะไรกันเราไปดูงานกันก่อนไปดูครับผม มา ไม่ได้เล่นเล่นโหมดออนไลน์นานแล้ว โอ้ยงานนี้นี่มา มาดิสบายเลยมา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 เดี๋ยวเอารถมาเดี๋ยวขุดกันยาวๆเลยแล้วกันนะครับ เอ้โอ้โห โอ้โหงานใหญ่จัดเลยว่ะ เดี๋ยวเอาเอาซานี่ผมพี่มีซานี่ปะ พี่มีซานี่ปะเนี่ยพี่อ่าโอ้พี่พระเจ้าเขาไม่มีซานี่เลยว่ะเอาเอาเอาแคทก็ได้เอาเอาแคทก็ได้มา เอ่อเดี๋ยวเราต้องเตรียมรถไปแล้วกันนะผมอ่าเขาไม่มี ดี แอล ซี เลยนี่ว่ะ เจ ซี บี พี่ก็ไม่มีหรอ พี่สายฟรีเลยนี่ว่ะพระเจ้าเออ โอ้เงินมีห้าแสนอีก อนุมัติหน่อยอนุมัติให้หน่อย อนุมัติรถให้หน่อย มันอนุมัติอย่างวะเนี่ยไหนมีรถดำปะล่ะรถดำธรรมดาก็ได้ผมไม่ซีเรียส อ่า อนุมัติยังไงอ่ะ เอ่ออนุมัติแล้วโอเคขอบคุณครับคือต้องรอให้เขาอนุมัติก่อนแล้วกันนะครับคุณผู้ชมครับ โอ้โหงานใหญ่จัดคุณผู้ชมงานใหญ่จัดบอกได้เลยไป เดี๋ยวเราเดินขึ้นไปเลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวดูการขับแบบสมจริงได้เลยไป ยังไม่ได้ตั้งไอ้นี่เลยยังไม่ได้ตั้งกล้องเลยเนี่ย โอ้โหพระเจ้าเดี๋ยว ไม่เบาไม่ดังยังไงต้องขออภัยนะคุณผู้ชม ปึ๊บ โอ้พี่เอากลางวันหน่อยเดี๋ยวพี่เอ้ย อันนี้ทางลงบ่อแล้วกันนะครับ ทางลงบ่อโอ้โหแม่งโคตรกระตุกเลย นี่อันนี้อันนี้เป็นทางลงลงบ่อแล้วกันนะครับหล่อลงเบื้อยแล้วกันนะครับ โอ้แต่เขาขุดได้เยอะแล้วนะเนี่ย เปิดไฟก่อนมองไม่เห็นทาง มาแล้วครับโอ้โหมันต้องอย่างนี้มันต้องอย่างนี้ มาแล้วครับมาแล้วครับ รถคันที่สามมาแล้วครับแม่โหพี่คนนี้ล่อหือ ขุดตักกับคันนี้ดีกว่าวะ โอ้โหบ่อใหญ่มากเลยคุณผู้ชมคือเลือกเอาได้เลยว่าจะขุดตรงไหนอ่ะ บ่อมันใหญ่จัดเลยว่ะ โอ้โหบ่อแบบใหญ่เลยอ่ะเออใจเย็นพี่ใจเย็น บ่อใหญ่มากบ่อใหญ่มาก เดี๋ยวทำให้รถดำยืนก่อนแล้วกันนะครับ โอ้โหอยู่ภายในค่อยยังชั่วหน่อยเสียงเสียงเสียงเบา เดี๋ยวทำให้รถดำยืนนะครับ ว้าดูแต่ละคนเขาก็ขับกันไปนะครับเราก็ขับของเราไปนะครับผม สุดยอดจัดเลยว่ะ อ่าอันนี้นี่เดี๋ยวผมจะขุดท่าให้รถดำยืนแล้วกันนะครับ ท่ายืนอ่ะท่ายืนให้รถดำอ่ะ นะครับผม ชึบอ่าจัดไปครับจัดไป จัดไปครับเสียจัดไปครับเสีย ชึบอ่า โอเคโอเคโอเค มาครับมามาเลยครับมาเลย รถดำผมอยู่ไหนวะรถดำเอาผมไม่ซีเรียสผมเอาดำเล็กก็ได้ อย่าไปสนอย่าไปเครียดอย่าไปสนใจอย่าไปสนใจซีเรียสนะครับคุณผู้ชม <laughs> ไม่ใช่ซีเรียสดิ ขออภัยเรื่องสิวด้วยแล้วกันนะคุณผู้ชมมันอาจจะผมก็เกะกะเหมือนกันเนาะมันแบบ มันขี้เหร่อะมันขี้เหร่เอาง่ายๆคือมันขี้เหร่ขออภัยด้วยขอเวลาอีกสองวันหายแน่นอนครับขออภัยด้วยแล้วกันนะผมคุณผู้ชม ถามถามว่าทำไมถึงขออภัยผมเชื่อว่าคุณผู้ชมต้องเกะกะเหมือนผมเวลาคุณผู้ชมมองหน้าผมอ่ะ เออมองมองเข้ามาที่กล้องผมอ่ะเฮ้ยมันดูเกะกะใช่ไหมล่ะดูแบบดูเอออะไรดำๆแล้วแม่งตุ่มใหญ่แล้วประเด็นอ่ะ พระเจ้าเดี๋ยวมันแห้งแล้วมันแห้งแล้วอีกประมาณสองวันเดี๋ยวทาครีมก็หาย เอาละครับผมโอ้โหนี่คือบ่อใหญ่มากๆแล้วกันนะคุณผู้ชมครับแม่โอ้โห บ่อใหญ่อลังการงานสร้างงามแท้เลยตะลึงครับคุณผู้ชมครับ รถขุดสามคันเลยครับผมแม่โอ้โห แคทแลกแคทแลกแคทแลกแคท แทรกเตอร์หนึ่งคันแล้วกันนะครับนี่ครับโอ้โห สุดจัดประหลัดบอกอ่ะขนาดประหลัดลาออกยังโทรมาบอกโอ้ยทำไมมันสุดจัดจังวะไอ้น้องเอ้ย อ่ามาครับไปไปมา จัดไปเลยครับเสียเดี๋ยวผมจะตักฝั่งซ้ายแล้วกันนะครับให้ให้ให้แคทอีกคันหนึ่งตักฝั่งขวา อันนี้ผมอยู่ก้นบ่อเลยนะเนี่ยคุณผู้ชม เหมือนงานลอกเหมือนงานลอกบ่ออะลอกให้ดินมันเสมอกันนะครับ เอาไปไปไป โอ้บ่อใหญ่มากบ่อใหญ่มาก บ่อใหญ่จัดครับบ่อใหญ่จัดครับผม บ่อใหญ่จัดเลยครับผม อ่า จัดไปเลยครับจัดไปเลย เดี๋ยวลุยเลยครับลุยเลยครับลุยเลย ปึ๊บนี่ รถขุดสามคันนะครับ ว้า ต่างคนต่างทำหน้าที่กันไปนะครับ เดี๋ยวผมจะไปพักนะครับผม ไปพักแล้วก็ เดี๋ยวจะกลับมาดึกๆแล้วกันนะครับ ไม่รู้ว่าถ้าดึกๆเขาก็คงน่าจะทำเสร็จแล้วแหละ นะครับผม โอ้คันนั้นจอดทำอะไรวะน่ะ ขายขายดินใช่ไหมล่ะ โอ้โหดินแข็งเหมือนกันคุณผู้ชม ดินแข็งเหมือนกันครับดินแข็งเหมือนกัน ชึบโอ้โห โอ้ สุดยอดเลยสุดยอดเลย อุ้ย เฮ้ยใครขายให้ผมวะ โอ้ขอบคุณครับ ขอบคุณครับเสียใครวะ ขอบคุณนะครับเสียใครขายให้ผมวะเนี่ย โอ้แคสมันตักได้เยอะจริงๆนะอ๋อพี่คนนี้แล้วกันนะครับ พี่คนนี้ขายขายให้เรา อ่าขอบคุณครับเสีย จัดไปแล้วครับโอ้โหใหญ่ๆแบบนี้กระตุกกระตุกแบบเดบรรยากาศแบบเด อุ้ยถ้ามีสักโอ้ อ๋อมันมีสามคันแล้วกันนะครับ เอ่อมีมีสี่คนแต่ว่าขับสามคันแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะ เอ เอฟ เค ไว้นะคุณผู้ชมผมจะไม่ออกจะ เอ เอ เอฟ เค ไว้ หรือว่าเดี๋ยวจะออกดีวะ เดี๋ยวเดี๋ยวออกเลยดีกว่า นะครับผม งานนี้ผมผมตอนผมเล่นออฟไลน์ผมขุดคนเดียวอ่ะคุณผู้ชม <laughs> ขุดไปคนเดียวเลย ขุดโคตรหลายวันอ่ะ มันหน่วงมากๆเลยว่ะ หน่วงจัดเลยว่ะ มือนิ้วมือไปโดนแต่ตลอดเลยว่ะ โอ้เริ่มกว้างแล้วคุณผู้ชม มีแทรกเตอร์หนึ่งคันแล้วกันนะครับ บุกี้ใหญ่มากแคทอ่ะ อือ อือใหญ่มากใหญ่จริงใหญ่จริงแคทใหญ่จริง เออเดินผิดเดินผิด เออเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงอ่ะขนส่งโทรมาแล้วกันนะครับ <laughs> ขนส่งโทรมาเมื่อกี้อ่าขออภัยด้วยมาลุยกันต่อครับผม ลุยกันต่อลุยกันต่อ ชืบอ่าจัดไปครับจัดไป จัดไปเลเซียจัดไปเลย ชืบเอ้ยมันออกคนนึงเหรอวะ เอ้า มันไปไหนอะไอคนนี้เอาแล้วมึงไปยืนทำไมตรงนั้นน่ะ แล้วรถขุดอยู่ไหนอะ โอ้พระเจ้าเออ จะออกทำไมวะเนี่ย เขาน่าจะไปทำอะไรอย่างอื่นอย่างอื่นแหละ แต่ยังอยู่ครบสี่คนอยู่นะแต่เห็นทำงานแค่ สองคนเอง อยู่สี่คนแต่ทำงานสองคนนะครับ โอ้โหรถขุดแค้นมันแรงจริงว่ะ แล้วใครมาขายดินให้ผมวะเนี่ย จัดไปครับจัดมา นี่ครับลุยกันเลยครับลุยกันเลยโอ้โหบ่อใหญ่ๆแบบนี้ บ่อใหญ่ๆเลยครับคุณผู้ชมครับโอ้โห ใหญ่มากเอ้าไอ้นั่นไปไหนอีกวะเนี่ย ใหญ่มากเลยเนี่ยดูบ่อดิ อือหืออือหืออือหือ ปึ๊บโอ้แท็กเตอร์มาแล้วแท็กเตอร์มาแล้วเอาแท็กเตอร์คันที่สองอ๋อเอ็นั่นมันไปเอาแท็กเตอร์นี่หว่า ทำไมไม่เอารถขุดอ่ะไม่ชอบเหรอ สงสัยเขาเบื่อนะครับ เปลี่ยนบรรยากาศขับรถขุดบ้าง รถดำบ้างเลยเนาะเออรถขุดบ้างแท็กเตอร์บ้างอะไรอย่างเงี้ย เออ โอ้โหดูมันดันดิคุณผู้ชม ดูมันดันดิ โอ้โห โอ้โหดันแบบชิวจัดเลยเนาะพี่เนาะ อ่า จึ๊บ จึ๊บ จัดไปครับจัดมา อ่าเดี๋ยวขายก่อนขายก่อนโอเคครับผมดูกันต่อวิดีโอหน้าแล้วกันนะครับ ดูต่อวิดีโอหน้าครับผมสำหรับวิดีโอนี้ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วกันนะผมสวัสดีทุกคนด้วยแล้วกันนะผมสวัสดีครับ ยูฮู